ดูสิ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้หงุดหงิดเหลือเกินตอนนี้แดดออกแล้วด้วย ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เป็นลูกค้าจาก Baanrimklong Homestay ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้แล้วก็จะมีฐานการเรียนรู้นะครับผักลั่นทมนะครับ
มีผักอะไรบ้างคะ
อ๋อมีพวกคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักกาดขาวนะครับเป็นผักปลอดสารที่เราทำอยู่ในกลุ่มชุมชนและนำไปขายในตลาดด้วยนะครับ มาดูครับผักของเรานะครับต้นจะไม่ใหญ่นะครับต้นจะเล็กนะครับเวลาตัดคะน้านะครับเราก็จะมีให้ตัดแบบกลางใบและลำต้นนะครับมันจะเหลือหนึ่งใบไว้นะครับ ไปแล้วมันก็จะแตกขึ้นมันจะได้สองครั้งนะครับแต่ละต้นนะเราลองตัดเลยครับกลางต้นเลยแล้วเหลือหนึ่งใบ สำหรับเราตัดคะน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปดูการเก็บไข่ แล้วก็ว่าไข่ของเราเนี่ยปลอดภัยและปลอดสารด้วยนะครับ ไข่ของเราก็จะสดใหม่อยู่ตลอดนะครับ ขายวันต่อวันนะครับลูกค้าจะเยอะมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพี่ลองเก็บไข่ในเล้าผมนะครับว่ามันจะสดใหม่ขนาดไหนออกมาจากตูดใหม่ๆเลยนะครับ มีบางส่วนก็จะกกไว้นะครับความสดใหม่มันอยู่ที่เราตลอดนะครับ
โอ้ย
ลองเก็บได้เลย
เก็บได้เลยเหรอคะ
ครับ
อ่าถึงแล้วครับ Baanrimklong
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านริมคลองค่ะขอเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามีมะพร้าวน้ำหอมสดๆจากต้นมาต้อนรับเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็จะมีกิจกรรมขนมไทยกิจกรรมจักสานหรือโคโคริฟ นะคะขนมไทยของเราก็คือสะเก็ดดาว
อ๋อ สะเก็ดดาว
ไข่มรกตนะสามสาวแม่กลองนะคะอะไรมัดย้อมใจ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> นะคะแล้วก็มีน้องมิมี่
ค่ะ
นะคะแปลงผัก ของเราที่เราทำผักปลอดสารนะคะ
อ๋อค่ะ
ลูกชุบ หรือว่าซ่อนทองค่ะขนมซ่อนทองนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญจะมีสปาเท้าด้วย
อ๋อดีเลยค่ะ
ค่ะ ก็ทั้งหมดจะมีทั้ง10กิจกรรมวันนี้สนใจทั้ง10กิจกรรมเลยไหมคะ
ค่ะสนใจทั้งหมดเลยค่ะ เสน่ห์ของบ้านริมคลองมีอะไรบ้างคะ
โอ้ถ้ามาพักที่เนี่ยก็จะได้บรรยากาศของบ้านสวนริมคลองทำให้เรารู้สึก สดชื่นไหม
มากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
อากาศดีมาก
อากาศดีมากแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันว่ากิจกรรมนี้คุณชอบหรือเปล่า
ค่ะ
มัดย้อมมัดใจค่ะลองมาสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆให้เราได้ดูบ้าง
เรามามัดย้อมกัน
ค่ะ
เป็นสีจากเปลือกมะพร้าวกับเปลือกเทศ ย้อมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาบีบไล่น้ำย้อมที่เหลือ ออกจากตัวผ้านะครับ แกะเอาหนังยางที่เรามัดออกนะครับ จากนั้นก็ ล้างน้ำนะครับ ดูผลงานได้เลยครับ ทำสีย้อมผ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาแปรรูปเป็นพวงกุญแจที่ทำจากขุยมะพร้าวที่เหลือจากการทำสีย้อมผ้านะครับ
ขนมซ่อนทองคือลูกชุบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือดอกมะพร้าวนะคะ พอเราปาดเนี่ยเขาก็จะหยดเป็นน้ำตาลสด อยากให้ชิมที่ดอก เป็นไงรสชาติ
โอ้โหหวาน
ก็คือที่เมื่อกี้ที่เราไปชิมน้ำตาลจากดอกใช่ปะ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะมาแปรรูป ในการที่เรา จะเคี่ยวน้ำตาลแต่ละหนึ่งกระทะเนี่ยมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราจะมาย่อส่วนให้ดู เมื่อกี้ที่เราหยอดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็รอให้เขาเย็นประมาณ 2-3 นาที
ค่ะ
อันนี้ก็จะมาแกะ ลองแกะโดยการดันข้างหลังขึ้น ค่อยๆ ดูซิว่ามันจะเป็นรูปอะไร
สวัสดีค่ะ อันนี้คือฐานสามสาวแม่กลองนะคะ
นี่ค่ะ
เราจะมาทำผัดไทยกัน ทำกันเลยไหมคะ
ทำค่ะ สูตรสามสาวแม่กลองก็คือ
น้ำตาลมะพร้าว มะขามเปียกแล้วก็เกลือ
อ๋อค่ะ
เอามาเคี่ยวให้ได้3 รส
สวัสดีค่ะอันนี้คือฐานอะไรคะ
สวัสดีครับ ฐานจักสานจากใบมะพร้าว
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนทำหมวกกันนะ
ค่ะ
ทำหมวกกันนะเคยทำไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยแต่วันนี้ได้ทำแน่นะ การสานหมวกก็ไม่ยากทั้งหมดเราก็ใช้ไม่เกิน18ใบ เดี๋ยวดึงให้ตึงฮะ ดึงไปเรื่อยๆครับสองรอบเดี๋ยวจะตึงแล้ว
ค่ะไข่มรกตคืออะไรอะคะ
คือไข่เค็มนะคะไข่เค็มเราเอามาเอาเกลือ1ถ้วยแป้งดินสอพอง1ถ้วย แล้วก็เคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอา ปูนใส1ช้อนเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มีแป้งมันแล้วแต่จะใส่ดูว่ามันจะ
ค่ะ
เหนียวแค่ไหนนิ่มแค่ไหนพอที่เราจะปั้นได้ถ้าเราใส่น้อยเกินไปมันก็จะร่วน
ปั้นไม่ติด
ค่ะ แล้วก็เนี่ยอันนี้แป้งผสมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เราก็มาทำเป็นลูกอย่างเงี้ยแล้วก็แบให้มันแบนแล้วก็เอาไข่ออก แล้วก็คลึงให้มันเรียบเนียน
แล้วอันเนี้ยค่ะสีเขียว
อันนี้คือใบเตยอะค่ะ ใบเตยเรามาหั่นหยาบแล้วก็ไปปั่นให้หยาบแบบนี้ถ้าเราหั่นอย่างเดียวมันจะไม่
ๆค่ะ มันละเอียด
นั่นแบบนี้มันไม่ละเอียดแบบนี้แล้วก็เอาให้แค่หยาบแค่นี้แล้วก็พอเราปั้นนี่อันนี้เสร็จพอไข่เค็มเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาคลุก
ถ้าเราใช้ใบเตยอะค่ะห่อแล้วรสชาติมันจะแตกต่างจากไข่เค็มทั่วไปไหมคะ
มันก็ไม่แตกต่างแต่มันก็เหมือนจะมีกลิ่นใบเตย
อ๋อมันจะหอมกว่าเพราะว่าเราใช้ใบเตยอ๋อค่ะ
ค่ะ ใช่อันนั้นเขาจะเป็นแกลบ
เราทำไว้กี่วันกว่ามันจะเอาไปทานได้อะค่ะ
ทอดไข่ดาวก็ประมาณ20วันแล้วก็ต้มก็ประมาณ25
ค่ะ
3
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเหนียวนะคะ ก็คือสะเก็ดดาวนะคะ ก่อนอื่นต้องขูดมะพร้าวก่อนนะคะขูดมะพร้าวให้ได้ก่อน ลองดูค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นวดแป้งเนาะ แป้งนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ หัวกะทินวดไปด้วยมันจะได้อร่อย น้ำใบเตยจะเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
เอาแป้งตรงนี้กวาดกระมังให้เรียบเลย
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ แป้งได้ที่ยังนุ่มยัง เอาแป้งนุ่มๆเลย อันนี้น้ำเหลือแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราทำตัวกันเลย ทำตัวก็เหมือนตัวคองแคงค่ะ
อืม
ลอยแล้วเราเตรียมตัวตักได้เลย
ต้องรอให้แป้งลอยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
เป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกมากเลยค่ะแต่ว่าเมื่อยมากๆเลย
โอ้อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาผ่อนคลายด้วยการสปาเท้ากัน
ค่ะ
เราใส่ไผ่ไปนิดนึง ค่ะ เอา คลุกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมี การย่ำนะคะ 10 นาที
อ๋อ
พอได้ 10 นาทีแล้วเราจะเอาน้ำอุ่นนะคะลงไปให้แช่10 นาที นะคะ ทดลองได้นะคะว่าพอดีไหม
พอดีแล้วค่ะ
ถ้าพอดีแล้วเดี๋ยวเทให้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือผลมะกรูดที่เราหั่นเป็นแว่นๆเนี่ยค่ะจะช่วยสมานแผล น้ำมันของเขาอาจจะทำไม่ให้เท้าแห้ง
อืม
นะคะ